สวัสดีทุกท่าน หลังจากตั้งเสาเอกเสร็จเรียบร้อย สังเกตดูจากนี้ไปโน่นเนี่ย กว้าง กว้างใหญ่ไพศาลนะทุกท่าน น่าจะเพียงพอสำหรับการหลับนอน เสาก็สูงเติบอยู่นะทุกท่าน สูงเติบอยู่นะครับ เนาะ ตอนนี้เราก็ตั้งเสาเอกเสร็จแล้วทุกท่าน ส่วนชาวบ้าน อันนี้เป็นผักที่คุณยายปลูก เหมือนมันจะรอดเลตายเลนะ อย่างนอกบัดนี้ ตอนนี้แขกกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย แขกที่มาช่วยยกเสาเอกก็กำลังกินข้าวกินน้ำ
จ้า
สวัสดีจ้ายาย โอ้ ยายมาบ่ทันเนาะ เออ บ่ โอ้ เรามานำอันสามีเราเนาะ เออ
ยายเราว่าสิมา
เออ ได้หยังพาแขกกินบ่หั่นนะ ต้มไก่บ่ เออ เอา ต้มไก่พี่น้องเอ้ย เออ เออ เพชรกำลังจะไปโรงเรียน เออ ดีมาก นึกว่าจะต้องขาด กำลังแต่งตัวจะไปโรงเรียน เด็กน้อยก็ได้
บ่อยากไปแล้ว อยากไปกิน ไปกินขนมมื้ออื่น ไปเลย มื้อนี้จะ มื้อจะไปอยู่เอา
เออ
ยายว่าหันมื้อจะไปกินขนมอ่ะ
ไปกินขนมอยู่ไสมื้ออื่นนี่
เอา จ่ายเงินแม่ตากุ้ง จ่ายเงินให้ลูกหลานแม่
เออ ได้จักบาทแล้วไปโรงเรียนมื้อนี้นะ
20 บาทก่อนนะ
จกเงินให้หลาน เออ โอ้ 20 บาทวะนะ
เออ ได้น้ำตาเงินใบร้อยอย่างดีได้นี่เนี่ย
เอาไม่ก็เอาไม่
ตัวไม้นี่ลูก ตัวไม้
เอามาแม่ บ่ดีเอาแม่
โอ้ ได้ 20 บาทไปโรงเรียน เออ ได้หลายเท่าวะ
แม่นี่น่ะหลาน
เออ
เอา เอา อีนี่ก็ได้
เออ
เอิ้นแม่เอิ้น
เดี๋ยว สวัสดีครับอ้วนคน
เออ อันนี้ชุดไปโรงเรียน เออ มาดาบมาบ่ อ้าว มาดามเมืองโพมา ทุกท่าน <coughs> มาดามเมืองโพมาตอนยกเสาเอก แต่ว่ามาไม่ทัน เขายกไปแล้ว กำลังจะไปโรงเรียน เด็กน้อยพี่น้อง ไปสาย ดีกว่าไม่ไป เออ
ขนาดเลย มันก็ยกเดี๋ยวนี้ เรียบร้อยอยู่
ยกแล้ว ย่านฝนตก
ย่านฝนตก
เออ
เออ ที่จริงเขาก็ยกประมาณ 6 โมง 9 นาทีนั่นแหละ แล้วก็ 7 โมง 9 นาทีประมาณนี้แหละ
บางเทื่อก็ 9 โมง
ใช่ ใช่
เออ แต่นี่มัน
9 โมง
ย่านฝนตกก็เลยนำแต่เช้าเลย คนมาพร้อมแล้วก็นำเลย ฮะ
ที่หา 9 นาที
บ่เกี่ยวกับนาทีเลย นำเลย <laughs> บ่เบิ่งนาทีเลย
ฮะ 7 โมง 9 ก็ดี
เออ ก้าวหน้า เออ ไปโรงเรียน เออ
ไปโรงเรียนแล้วใครอยู่บ้านบ้าง ผมก็บ่ได้หวีเฝ้าแฮง
ข่าวกู้เขาขึ้นมา
เอา
คนนั้นไปก็เฝ้าคุณ
ได้อยู่บ้าน
มีหลายอยู่ แขก
จะกลับมาหวีผม
แขกมาเยอะอยู่ แขกมาเต็มอยู่ เออ เอาหวีซะก่อนได้ แขกหลายได้
นี่ไงตัวหวี
เออ เอา
ข้าวหลายนี่ก็บ่ทัน จากนั้นจากนี้ อู้
มาดามแต่ละมื้อก็เวียกหลายพี่น้องเอ้ย เรื่องยังมาขายนะ เอาแขกก็มากันเต็มบ้านนะทุกท่าน เพิ่นเสร็จแล้วเพิ่นก็กินกาแฟกินข้าว เพิ่นต้มไก่ตัวหนึ่ง เออ ต้มไก่เฮาแคนนี่แหละ <laughs> บ่พอกินไก่กันเลยพี่น้องเอ้ย เออ ฮะ ไก่ส่ำกำปั้นนี่แหละ ส่ำเฮามื้อหั่นแหละ กินได้ซดน้ำเอา เอา มาดามก็มาแล้ววันนี้ ฤกษ์ชัย ฤกษ์สวย
ต้มไก่ต้มหมูนี่เนาะจ้ะเนาะ
เออ
ตีมันก็บ่เหลือ ไก่ต้มหมู
เออ เอาหมาไผเนาะนี่
อยากเป็นเฮาแล้วแล่นแตะๆแตะๆมาเลย
เออ สงสัยมันฮู้ว่ามาดามพกแนวกินมา
ก็คือว่าหมาเห็นเฮาแล้วคือต้องแล่นหา
ยังบ่ทันได้กินฮอดข้าว
เออ
เออ ไปเบิ่ง ไปซ่อมเบิ่ง แขกผู้มีเกิบกำลังกินกาแฟอยู่ ยกเสาเอกแล้ว เอ้อ พากันอยู่ไปไสแล้วบัดนี้ เออ เมือแล้วบ่ตา เอา โอ้ ครับผม สวัสดีครับ นี่ไง บ้านตาที่เป็นสะพานไม้นะ
ว่า
เออ นี่ละ
อ๋อ อยากไปเยี่ยมได้ไหมคะ
เออ
ได้ ได้ ได้ค่ะ
เยี่ยมมาเท่านั้นนะ เท่าบะหมี่อะ
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวนี่ออกไปนี่หนูไปเยี่ยมเด้อ ค่ะ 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 หนูเบิ่งมาหลายเทื่อแล้วมาเห็นคนหนูก็
ถ้าไปแล้วจะตกใจ เออ
ตกใจเหรอ เคยไปยัง
ถ้าไปแล้วมองฝาบ้านคุณตาจะตกใจ
เห็นยังอ่ะ
อะ
เห็นยังอ่ะ
เออ ไปดูก่อน จะยกมือสาธุท่วมหัวเลย ต้องไปดู ต้องไปดู เออ ผมไป
ก่อนนี่อยากเข้าไปอยู่นะ
ผมไปรอบนึงแล้ว
อยากเข้าไปอยู่แต่ไม่เห็น เออ ใครก็เลยไม่ได้เข้าไป
ไปโลดมื้อนี้นะ
วันนี้เราจะเข้าไป
เออ ไปเยี่ยมเพิ่นจังหน่อย
แต่ละวันจะเปลี่ยนแผนตลอดมาดามกูนะ
อ้าว กล้วยไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
ไปโรงเรียน
ไปแล้วก็ไห้มา ไว้ น่าใดเดี๋ยวนี้ โอ้
มาขายสบู่น้ำยายนี่นะ แล้วก็มานั่งกันยกกันนะ ให้เจ้า เจ้าอยู่ดีมีแฮงแล้ว
เออ คือบ่ไปเรียน เป็นหยังคือไห้
อยู่บ้านนี้บ้านหนู
ฮะ
ที่มาดามเอาขนมไปให้
ไปโรงเรียนแล้วไห้มา เล่นนำไผบัดนี้ บ่มีผู้เล่นนำเลยนี่เด้ เออ ครับผม
ร่ำรวย
เออ
ถืกรางวัลที่หนึ่งให้แน่เขา
สาธุ เพิ่นสมัยก่อนเพิ่นหล่อขนาดใด เออ
เบิ่งทรงนี่คือสรพงษ์พุ่นน่ะ
โอ้ย สุกย่องให้นายเฒ่า
เออ จริงๆ
จะไปอยู่เฮือนเล่าเดี๋ยวสิเห็นอยู่ดอก
ได้ ได้ค่ะ
เออ เราแปะอยู่ข้างฝาเฮือนอยู่
เออ เดี๋ยวหนูเข้าไป
ตอนเข้าเราอยู่หัวเฮือนนะ
อ๋อ ค่ะ
เออ
แต่ว่าเกิดชาตินี้ภูมิใจที่สุดแล้วเลย
ค่ะ
เออ เดี๋ยวไอ้มาดามไปเบิ่งเอา
เดี๋ยวหนูจะเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมยาม
ขอบคุณยา อยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ
ออกจากนี้ปุ๊บเดี๋ยวหนูเข้าไปเลย
เออ บ้านต้นไม้ บ้านสะพาน เออ
สวัสดีมาดาม
โอ้
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ครับ
เออ
ผู้เจอตัวจริงเนาะ
อ้าว ฮู้จักมาดามหมด
เป็นผู้ดีก็ดี
อ๋อ ติดตามเราตั้งแต่ 30,000 ผมได้เราหัน
เออ ติดตามตั้งแต่ 30,000
เออ เดี๋ยวนี้เราแสนปลายแล้วเดี๋ยวนี้
เออ นายโพธิเดี๋ยวติดตามอยู่บ่
เออ ยัง ยัง
ว่า นายโพธิบัดยัง แต่ว่ามาดามติดตามแต่ 30,000
ตั้งแต่เรา 30,000 เดี๋ยวนี้เราแสนปลาย
หลายๆ เด้อ
เออ นายโพธิก็ติดตามให้หน่อยเด้อ จะได้สร้างเฮือนให้คนจนหลายๆ
เออ
เออ
เมื่อกี้ผมก็ไปเคยโพธิ
บ่ เออ เอา
เคยโพธิ
บัดนี้เด้ บัดนี้นี่
บัดนี้เคยบ้านผู้
เออ
เมื่อกี้ผมไปเคยอยู่โพธิ
เออ
แต่จูไม่เมืองนั่น
โอ้ เออ จูเมือง ชาวบ้านเฮาโพธิหลาย
เออ แล้วตอนนี้เป็นเขยอยู่ไสบัดนี้
ทีนี้ไปเคยบ้านปู่แก้ว
เออ
คนใหม่บ่หรือคนเก่า
คนใหม่ป่า
รูปหล่อเนาะ เบิ่งติล่ะ เขาโครงเราหล่อเด้
สามแล้ว
สามแล้วบ่ ผู้สามนี่ พอแล้วเนาะ ผู้สามนี่เนาะ อันน่ะ
โอ้ ไหนไป
<laughs> พอแล้ววะ ผู้สามนี่ เออ
หล่อเพิ่นเนาะ
เออ
แต่เบิ่งเขาโครงเราหล่อเด้
เออ
หน้าตาเราบ่แม่นขี้ฮ้ายเด้อ เราหล่อ
เออ สมัยก่อนกินขาด
โอ้ย พี่น้องกัน
เออ อย่าย่องกันหลาย
ภูมิใจ เฮาภูมิใจ
บัด
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นหนู หนูก็จะภูมิใจที่สุดในโลกแหละ
บัดยามมันรับเงินผู้เฒ่าเพิ่นก็สิขี่สามล้อคันนี้แหละไปนำกันหลาย
ๆ เนาะ เป็นไปกันหลาย
ไปกันเป็นแก๊งคน
คนชรา
เออ
ทีมงาน สว
เออ เขาก็จะ
เมื่อใดไป เมื่อใดไปคะ
ผู้เฒ่าวันที่ 10
ที่ 10 เนาะ
เออ
อันนั้นไปหาเพิ่นบ่
เออ ไปรถนี่ ขี่สามล้อคันนี้ไปเบิกเงินสามอันผู้เฒ่า เออ อีหยังล่ะบัดนี้
เข้าให้
เอา เอา
แม่นหยัง
อันหยัง
ไม่ค่ะ
โอ้ย บ่ให้เฮ็ดหยัง
เอาให้กิน
ไป
ขอบคุณหลายนะอ้ายเอ้ย โทรศัพท์กูตาย ว่ามันนี้มึงบ่ต้องโทรก็ได้
เออ
โทรศัพท์กูนี่นะ
เอา โซเลคุยกัน มีแต่คนฮู้จักมาดามบัดนี้ นายโพธิบ่มีไผจักเลยบัดนี้
ไปเยี่ยมเด้อ
เออ ครับ
หน้าน่ะเราเห็น
เออ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เออ
ยอดแล้วนั่นน่ะ
เออ แสนปลายละ แสนนั่นแหละ
โอ้
เออ
ตามตั้งแต่ 30,000
ติดตามแต่ 30,000 แต่ก็อย่าลืมนายโพธิเด้อ
เออ นายโพธิบอกครับ
ครับ เออ นั่นเด้ป้ายเขารู้อยู่นะ เออ
กดเข้าไปได้เลยค่ะ
เบิ่งให้แน่
เมือดำนาก่อนยายก็ได้
เอา
ไปดำนาแล้ว
ไปไหน ยู้บ่ตา
อยู่เฮือนบ่สัญญาย
บ่ บ่มีไผ
ยู้บ่
ลูกเขาเจ้าก็ไปเฮือนเขาเจ้า
เอานึกไปหาสิเห็นตากับยายบ่
เห็นนะ
เออ เห็น เราดำนาอยู่
อ๋อ แถวนั้นเนาะ
เอิ้นเอา
เจ้าฮู้พ่อเขาตีไส
บ่ เครือญาติ ข่อยเฮ็ดหยังเจ้า มันบ่รู้จักได้เครือญาติหั่นแหละ เออ คือบ่ฮู้หยังได้เครือญาติหั่น
มาดามเพิ่นไลฟ์สดอยู่ตลาดตลอด
เราก็มันบ่ฮู้แล้ว
เอา
มาก็เจริญแล้ว
เออ
สอนคำสาปลาลันนี่
อ๋อ
นี่เด็กผู้ใหญ่บ้านนี่เด็กเป็นสอน เพราะเราเป็นเหลน
เป็นเหลน
เหลนพระอรัญ
เหลนพระอรัญ
เราถูกสาปสมัยก่อนๆ พุ้นล่ะ ตะกี้แต่ก่อนสมัยพระพุ้นล่ะ คือบ่สาปอะไร 12 เมียพุ้น
12 เมีย สมัยก่อน 12 เมียเนาะ
เจ้าเมืองเลยเนาะ เจ้าเมือง
ก็หลาย เป็นร้อยเมียบ่เป็นหยังสมัย
เออ เอา
มาดามสิเมือแล้วบ่นี่ จ้า
ครับ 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 ครับ
เออ
ลงน่ะนะ
เออ เพิ่น เฮือนเพิ่นเป็นตะคักอะนะ บันไดอันทางสะพานนะ เออ คือสะพานก็เป็นตะผุ เป็นตะพัง เป็นตะหล่นน้ำเลย
ตกน้ำเด้อเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ
เออ เอา
ที่มาเฮ็ดให้
เออ เอา เออ จะได้ก็อย่าลืม
อยู่แถวนี้บ่คะ
บ่ค่ะ อยู่กุสุมาลย์จ้ะ เพราะว่าขายของอยู่ตลาด
อ๋อ ค่ะ
ขายของอยู่ตลาด เอ้า
อยู่ดีมีแฮง
ขายของเล็กๆ น้อยๆ มันนั่นแหละ
โอ้ พอได้เงินเนาะยายเนาะ
จ้า พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำพายายกิน
เออ
เพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้ว 80 กว่าแล้วนะ
ตก
มีเบิดเนาะ บ้านเฮา พออยู่พอกิน
คนก็งามเนาะ
ขอบคุณ เออ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ
เออ เอา ป้าโต มีแต่ อย่าลืมนายโพธิเอ้ย จะได้ก็ได้ เออ กดเอาไว้ในมือถือนะ เออ
นายโพธินะคะ อย่าลืมนะคะ
มาดามนี่จะมีชื่อเสียงทางด้านฝั่งบ้านเฮา เออ ไปทางใดคนฮู้จักหมดมาดามนะ
ไม่ใช่พวกน่ะ ไปเมืองนอกไม่ได้เล่านะ เจ้านี่บ้านใด
ของผมเนี่ย คนจะไม่รู้จักเลยนายโพธิแถวบ้านนอกนะ หายากคนที่รู้จักนัยโพธินะ แทบสิบ่มี เพราะว่าหยัง เพราะว่าส่วนใหญ่ FC ที่ติดตามเนี่ย จะอยู่เมืองนอก
แม่น
จะอยู่ต่างประเทศ จะอยู่ในเมือง จะอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย
ใช่
แต่มาดามนี่จะเป็น FC อยู่บ้านนอกเลย บ้านแถวๆ นี่เลย
อันนี้มาดามโมโพนี่ไปไสมาไสสิบ่เคยบอกเด้อ ข้อยเป็นมาดามโมโพเด้อ ช่องยูทูบเด้อ ไม่เคย
เออ
ไม่เคยบอกใครเลย
แต่เขารู้
แต่เขาจะพูดต่อๆ กัน ไปแจกของแจกหยังกะยา จะเป็นคนที่เงียบ คือจะไม่ยอมบอกชื่อช่อง ไม่มีเขาถามไม่บอกเลย เป็นอย่างนั้นแต่เขาจะรู้กันเอง
เขาจะรู้กันเองเพราะว่าทำช่องยูทูบเติบโตมาในตัวเองนะ
ใช่ ใช่
ใช่ คนเขารู้จัก คนส่วนใหญ่ก็เป็นแต่ชาวบ้านแหละติดตาม
แม่น
สังเกตดู จะไม่ค่อยมี FC ต่างประเทศเหมือนของผม เออ แต่มันจะคนละ FC กัน
ใช่ค่ะ
พี่น้องเอ้ย ไปนั่นน่ะ ผมไปไสก็บ่มีคนรู้จัก
โอ้ยาย
เออ เออ ครับผม
สู้ๆ นะคะ
เฮือนงามเพิ่นว่า โอเค ทุกท่าน ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ เดี๋ยวเฮ็ดงานต่อไปเรื่อยๆ